เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม เนื่องด้วยวันแม่แห่งชาติ อาตมาภาพมีลักษณะของบุตร7ประเภทนี้มาฝากญาติโยม เรียกว่าลูก7กอ ใครเป็นแบบไหน ใครเป็นลูกแบบกอไหน ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคุณโยมนะ ก่อนอื่นเลย การที่เราฟังธรรมะ ต้องทำใจของเราให้มันแช่มชื่นก่อนคุณโยม รักษาใจของเราดีๆ ดังภาชนะทองรองรับพระสัทธรรม คุณโยม บุตร7ลักษณะนี้ตามฉบับหลวงปู่สนที่อนาลโยคุณโยม บุตรมาจากคำว่าปุตตะ แปลว่าลูกคุณโยม ปุตตะแปลว่าลูก เรามาดูกันคุณโยมว่าลักษณะของบุตรเป็นอย่างไรบ้าง ลูก7กอ 1คุณโยม ลูกแก้ว ใครเป็นดังลูกแก้วบ้าง ลูกแก้วคือลูกที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกที่เกิดมาเนี่ยดีกว่าพ่อดีกว่าแม่คุณโยม ดีกว่าพ่อดีกว่าแม่ เกิดมาเพื่อเชิดชูวงตระกูล เกิดมาเพื่อให้ตระกูลสูง เป็นลูกที่ประเสริฐคุณโยม เป็นลูกที่ทำให้พ่อให้แม่เนี่ย ได้รับความสุขทางใจมากที่สุด 2คุณโยม ลูกกะ ลูกกะเป็นอย่างไร ลูกกะในที่นี้หมายถึงว่าลูกกตัญญูคุณโยม กตัญญูกตเวทีนี่เขาเรียกว่าลูกกะ ลูกกะนี่คืออุดหนุนค้ำจุนครอบครัว รักษาดำรงวงตระกูลเอาไว้ ไม่ให้เสื่อมโทรม ทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเรามีความสุข ทั้งทางกายและก็ทางใจ 3คนโยม ลูกเกาะ ลูกเกาะเนี่ย คือเกาะพ่อเกาะแม่โยมเอ้ย เลี้ยงตั้งแต่เล็กจนเติบโตมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คอยแต่เกาะพ่อเกาะแม่กินนี่คนโยม หวังแต่สมบัติของพ่อของแม่ หวังจะให้แต่พ่อแต่แม่ช่วยอย่างเดียว ไม่ช่วยเหลือตัวเอง คุณโยมลูกประเภทนี้เนี่ยมีเยอะนะ ลูกที่เกาะพ่อเกาะแม่ จนพ่อแม่นั้นลำบาก ฉุดดึงพ่อดึงแม่ให้ตกต่ำไปด้วยเนี่ย จากยากจนแล้วก็ยิ่งแต่ยากจนคุณโยม ไอ้รวยแล้วมายากจนไม่เท่าไหร่โยม ไอ้จนแล้วอย่ามาจนอีกเนี่ย <laughs> ต่อไปคุณโยม 4 ลูกกล้วย ลูกกล้วยก็คือลูกที่เนรคุณคุณโยม เนรคุณยังไงลูกกล้วย โยม ต้นกล้วยนะมีคุณมหาศาลนะ แต่พอออกลูกมาแล้วเนี่ย เขาจะต้องตัดต้นกล้วยนั้นทิ้งไป ต้นกล้วยไม่มีประโยชน์แล้ว ดังนั้นลูกกล้วยคือลูกที่เนรคุณ เกิดมาเพื่อให้เขาได้ตัดคุณโยม 5 ลูกกา กานี่ขยันนะคุณโยมนะ เราไม่ได้มองที่ว่ากามันตัวสีดำคุณโยมแต่เรากำลังพูดถึงลูกกาที่มันขยัน กามันขยันนะ แต่มันชอบขี้ขโมย โบราณว่าเอาเยี่ยงกาแต่อย่าเอาเยี่ยงอย่างกา ขยันได้คุณโยมอย่างกาขยันทำมาหากิน แต่อย่าคดโกงคนอื่น อย่าไปลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่น 6คนโยมลูกลาก รู้จักลูกลากหรือเปล่า ลูกลากพ่อลากแม่ไปสู่ความเดือดร้อน คือต่ำกว่าพ่อแม่นั่นเอง ไปสู่ความเดือดร้อนทำให้พ่อแม่เนี่ย ทุกข์ใจตลอดเวลา นี่คือลูกลากคนโยม บางทีเนี่ยลูกทำชั่วติดคุกไป ลูกไม่ได้ติดแค่คนเดียวนะ แต่เอาหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเอาหัวใจแม่เนี่ยที่ทนุถนอมลูก ลูกไม่ได้ติดคุกคนเดียวแต่เอาหัวใจแม่ติดคุกไปด้วยเนี่ยโยมลูกลากนะลากพ่อลากแม่ไปขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ดีเลย และ7คุณโยม ลูกเลิก เลิกเป็นพ่อเป็นแม่ เมื่อทะเลาะเบาะแว้ง ผิดใจนิดหน่อย ฉันจะเลือกเมียฉันไม่ได้เลือกแม่ ฉันเลือกผัวฉันฉันไม่ได้เลือกแม่ โยมลูก แบบนี้นะ คำว่าเนรคุณมันน้อยไปคุณโยม และโยมล่ะคิดว่าตัวเองเป็นลูกประเภทไหนมีลักษณะอย่างไร คอมเมนต์มาสักคนละหนึ่งคอมเมนต์นะโยมนะ ลูกแก้ว หรือว่าลูกกะ หรือว่าลูกเกาะ หรือว่าลูกกล้วย หรือว่าลูกกา หรือว่าลูกลาก หรือว่าลูกเลิก เราเป็นลูกแบบไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคุณโยมนะ เจริญพร